อะไร
หืม โอ้ สวัสดีครับ โอ้ ตัวนานี่
เที่ยว
เฮ้ยเขียว หาเริงมดเขียว ไอ้ขา เที่ยวไหนอ่ะ เที่ยวไหนอ่ะ
เที่ยวเมือง
เที่ยวเมือง
ส่งน้องหมา
ส่งน้องหมาโอ้ไหนมา ไหนซื้อน้ำตรงไหน
ร้อนอ่ะ ซื้อน้ำนะ ไม่เปิดไม่เอาค่ะ
อันนี้ก็ไปส่งมาครับ ส่งที่อะไรนะ โฮมโปรโฮมโปร เจอสี่แยกสลักใดเลี้ยวขวาตรงไปอีกเจอสี่แยกโรบินสันเลี้ยวซ้าย ตรงไปอีก <laughs> ตรงไปประมาณน่าจะห้าร้อยเมตรนี่แหละ โฮมโปรจะอยู่ด้านด้านขวา ช่วงนี้ก็ภาวนาแต่อย่าให้ใครมาสาด สาดน้ำใส่เพราะช่วงนี้ยังไม่อยากโดนน้ำเหมือนตัวเองจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้า <laughs> น้อง เหมือนตัวเองจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าพี่ตา อะไร ใครเจอก็ทักได้ โอ้โหเห็นเขาฉีดน้ำรดต้นไม้เราคิดว่าเขา จะสาดน้ำ อันนี้ก็ใกล้จะถึงสี่แยก ลำดวน ไม่รู้หรอก ตรงนี้นะ นอน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไอ้ ฮะ ร้อยหนึ่ง ขนาดเมื่อวานเติมร้อยหนึ่งดูอะน้ำมัน
อืม
ห้ามเอาลิงเนาะ
เอาเปิด
เปิดแล้ว
เปิดดีมันติดนี่
เปิด เนาะ
ทำไมมานั่งทำดิ
เดี๋ยวนุ่นไปซื้อข้างหน้าก็ได้ โอ้หนุ่มโรงงานขีด กี่โมงแล้วนี่ โอ้แปดโมงยังยังยังเก้าโมงนู่น มันจะตั้งอยู่ด้านด้านนี้ด้วยบ่ ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ด้านด้านขวามือ ตัวร้านอะไร ที่อยู่ของ คุณพ่อ ช่วงเก้าโมงน่าจะตั้ง แล้วเดินทางก่อนครับ พวกหัว ง่ายเอง มาถึงโฮมโปรแล้วครับ ต้องยูเทิร์นกลับไปคืน ให้ถ่ายคลิปให้มันจ้องถ่ายเต้นี่ ก็เลย มั่งเรียบร้อย นี่เอ๊ะ ต้องลอง ไอ้เนาะเขาว่าอยู่ตรงป้ายแดงๆตรงไหนเนาะป้ายแดงนี่ก็แดง
นี่ไงแดง นี่ก็แดง
นี่ไง ไปก็ได้ ไหน นู่นอยู่เทิร์น
ข้างบนก็แดง
อยู่เทิร์น
ข้างบนก็แดง
เออ
อันนี้ก็แดง
เออ
อันนั้นก็แดง
ไป โน่นมั่ง ไอ้อยู่เทิร์นไปบอก เออก็นี่ไงไปอยู่เทิร์น
นี่ก็แดง อันนี้ก็แดงนี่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 ก็แดง
โอ้มาถึงแล้วครับ อยู่ตรงปั๊มเก่า ปั๊มเก่าตรงยูเทิร์น
จะทำอะไรอ่ะ
หาตะกร้าใส่มาไม่ได้แล้ว
พี่มีหน้าคุณคุณ
ไหนนี่เหรอ เคยเห็นที่ไหนอยู่
ผมเคยเห็นอยู่ใน YouTube
อ๋อ
อ๋อ
ที่อยู่กับไอ้ดำ
แล้วก็ทำ ได้ค่ะ
เสียตินเสียติน
อะไร เชียตินนะ
ครับ
ก็ได้ไปวิ่งด้วยบ่
ไม่ไม่ครับ
ผมดูตลอด
<laughs> แน่
อ๋อ
อืม
ของผมพันหนึ่งร้อยห้า
ค่ะ แล้วขอไอ้นี่บัญชีให้พี่
แล้วผมจะโอนให้
นั่นแหละค่ะ โอนไอ้บัญชีมสพี่
เดี๋ยว
มันมีไอ้แอป ถือก่อน
เอามานี่ถือเอง
อืม
นะ
ถือเอง
เวลาใช้งานก็อย่างนี้
อ๋อ
เจอ FC เฉยเลย
เออ เอาลูกหมามาส่งครับ
ขอขอ ธนาคารอะไร
เราใส่
อืม
มัน
อันนี้โอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะ
อ่ะ
ไปแล้วครับ
แล้วเราก็ชิ่งเลยทีนี้
ไอ้ตัวผู้เนาะ
<laughs> ตัวผู้
ใช่ค่ะตัวผู้ เพิ่งเดือนครึ่งเองเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ยี่สิบเอ็ด
คน
แม่
สองเดือนก็ฉีดได้แล้ว
แม่สาทำอะไรอ่ะ
นะ
แต่ถือว่า
ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
ถูกมากครับ พวก
อยากได้ ไอ้ตัวนั้นน่ะมัน
อืม
เหมือนมันอะไรเป็นอะไรลำไส้อะ
อ๋อ
ไปฉีดยาแล้วก็ตาย
ตายเลย
อย่างนี้แหละ
อ๋อ
ซื้อมาอย่างนี้แหละ
เนี่ย พี่ซื้อมามาเท่าไหร่สองพันแปด
นี่ซื้อเขาแบ่งให้ห้าร้อย
อ๋ออ๋อ
มันเป็นผสมอีกอย่างหนึ่ง
อืมแสดงว่าเจ้าของเขาเลี้ยงไม่ไหวเลยขายถูก
มันมันมีเยอะ มาผสมใหม่พันธุ์บ้านนะหมาบ้าน
อ๋อ
หมาบ้าน แล้วแม่ตัวแม่มันก็ตัวน้อย ก็ได้แค่ขาสั้น แต่คนไทยๆนี่แหละ เขาหย่านมแล้ว
ยาแล้วค่ะ กินอาหารเม็ดได้อยู่อ่าง
โอเคครับพี่
ค่ะ
ครับครับครับ
บ๊ายบาย
ทำไมแล้ว
<laughs>
ไม่คิดถึง ไอ้คล้ายๆนี่สีขาวกว่านี้ไหม หรือว่าน้ำตาล
มันเหมือนกันเลยค่ะแต่มันจะตัวเล็กกว่าตัวเล็กกว่านี้อีก
อ๋อ
เป็นพันจิ๋วเลยอะ
อำเภอหน่อยคิดถึง
ฝาแฝดเขาเลย
ไปครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ นั่งหลังหนู ส่งหมาเป็นที่เรียบร้อย
เหลืออีกหนึ่งตัวตอนเย็น
อืม ก็ออกเดินทาง
เที่ยว
โอ้โห จะร้องไห้เลย เจ๊ร้องไห้เลยทำไมถูกจังวะ <laughs> ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน